มะละกอสุกมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการได้แก่ 1. ช่วยในการย่อยอาหาร มะละกอสุกมีเอนไซม์ปาเป็น เพเพอิน ซึ่งช่วยย่อยโปรตีนทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้นลดอาการท้องอืดและท้องผูก 2. เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน มีวิตามินซีสูงช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันและป้องกันโรคติดเชื้อ 3. บำรุงสายตา อุดมไปด้วยวิตามิน A และเบต้าแคโรทีนช่วยบำรุงสายตาและป้องกันการเกิดโรคต้อกระจก 4. ป้องกันโรคหัวใจ มะละกอมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างวิตามินซี วิตามิน E และเบต้าแคโรทีน ซึ่งช่วยลดการเกิดออกซิเดชันของคอเลสเตอรอลลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ 5. ช่วยในเรื่องผิวพรรณ มีวิตามินซีและวิตามิน E ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณช่วยให้ผิวดูอ่อนเยาว์และลดการเกิดริ้วรอย 6. ช่วยลดการอักเสบ สารต้านอนุมูลอิสระในมะละกอสามารถช่วยลดการอักเสบในร่างกายและช่วยบรรเทาอาการอักเสบเรื้อรังได้ 7. ส่งเสริมสุขภาพลำไส้ เนื้อและไฟเบอร์ในมะละกอช่วยในการขับถ่ายลดอาการท้องผูกและปัญหาลำไส้อื่นๆ การรับประทานมะละกอสุกเป็นประจำสามารถช่วยเสริมสร้างสุขภาพโดยรวมได้เป็นอย่างดี